พอร์ตสิบหน้ามีอะไรบ้าง น้องม สี่ ม ห้า ต้องเตรียมตัว หน้าแรกเป็นหน้าปก หน้าปกนี้น้องๆควรจะบอกข้อมูลพื้นฐานให้ชัดเจน เช่นชื่อโรงเรียน และที่สำคัญควรจะเป็นฟอนต์ที่อ่านง่าย และขอเน้นย้ำนิดนึงว่าควรจะเป็นฟอนต์ที่เป็นทางการ หน้าต่อไปประวัติส่วนตัว ให้น้องๆบอกข้อมูลของตนเองอย่างละเอียด เบอร์โทร ชื่อสกุล ชื่อเล่นอายุ แล้วก็กรุ๊ปเลือด และที่สำคัญจุดที่จะดึงคะแนนกรรมการได้ คือความสามารถพิเศษให้น้องๆใส่ลงไปด้วยนะ หน้าต่อไปเป็นประวัติการศึกษา หน้านี้ให้น้องๆใส่ประวัติที่ตัวเองเรียนมาตั้งแต่เกิดเลย ระดับประถม มัธยมต้น มัธยมปลาย เรียนสายอะไร เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ต้องใส่ลงไปด้วยนะ หน้าต่อไปเป็นกิจกรรมที่เคยเข้าร่วม อันนี้ขอให้น้องๆเลือกเป็นกิจกรรมที่มันเด่นๆ ที่มันตรงกับคณะที่น้องๆอยากเข้า หรือว่าตรงกับสาขาที่ตัวเองชื่นชอบอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้เป็นจุดที่จะดึงคะแนนตัวเองเข้ามา หน้าต่อไปเป็นรางวัลผลงานที่น้องๆเคยได้รับ หน้านี้ขอเน้นย้ำว่าเป็นผลงานที่น้องภูมิใจที่สุดในชีวิต เป็นผลงานที่ใหญ่ๆ เช่นไปแข่งขันระดับประเทศ ระดับจังหวัดหรือระดับภูมิภาค หน้าสุดท้ายเป็นภาพผนวกก็สำคัญเหมือนกัน ควรจะเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นเกียรติบัตรต่างๆ ที่น้องๆเคยไปเข้าร่วม เช่น การเข้าค่ายคุณธรรม จิตอาสา การเป็นประธานนักเรียน หรือว่าเป็นภาพถ่ายที่น้องๆไปเข้าร่วม เช่น งานกีฬาสีหรือว่าการเอ่อจัดค่ายต่างๆที่เขาจัดขึ้นมา หรือหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นมา ตรงนี้สำคัญมากให้น้องๆใส่ลงไปด้วย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารการศึกษาทุกวัน